อันสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเรื่องหนีนรกตอนนี้เป็นตอนที่ยี่สิบเอ็ดตอนนี้ถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนการปฏิบัติตนเพื่อหน,นีนรกแบบง่ายๆและเบาหรือที่เรียกว,ว่าแบบชาวบ้านคือแบบคนที่มีภาระมากมีเวลาว่างน้อยปฏิบัติ สำหรับเรื่องการหนีนรกขอนตอนนี้ก็ขอนำเรื่องนี้มาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัตว์โดยตรงคือว่าการหนีนรกพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าถ้าจิตใจของท่านผู้ใดสามารถตัดสัญชน์สามรายการได้ท่านผู้นั้นก็ปลอดจากอบายภูมิทั้งสี่คือการเกิดเป็นสันนรก เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดือจฉานคําว่าปลอดในที่นี้หมายถึงปลอดทุกชาติตลอดไปถ้ายังเกิดเป็นมนุษย์เพียงใดก็จะไม่ต้อง,องไม่ต้องลงอบายภูมิต่อไปอีกสําหรับอบบาบอโกสันเก่าๆที่ทํามาแล้วทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคตตรัสว่าไม่มีโอกาสจะให้ผลต่อไป กรรองความว่าไม่ตกเป็นทาสของบาปอกุสลต่อไปอีกสำหรับสัญญาณสามรายการที่พระพุทธเจ้าให้ตาให้ตาสัญญาณสามรายการนั้นมีความรู้สึกอย่างนี้ข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสก,กายทิฐิความรู้สึกเขาว่าคนผู้มีสัญชน์คือเครื่องร้อยรัดใจให้เวียนายตายเกิดในวัตสงสารมีอบายภูมิเป็นต้น เขาจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ตายกลงความว่าตั้งแต่เกิดมาถึงวันตายไม่รู้สึกว่าจะตายเลยไม่เคยคิดถึงความตายคิดว่าชีวิตจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยและข้อที่สองวิจิกิจฉาซึ่งแปลว่าสงสัยเขาสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้า สงสัยพระธรรมสงสัยพระอริยสงฆ์ไม่มั่นใจในการยอมรับนับถือและบางท่านบางจุดและบางกลุ่มก็ไม่ยอมรับนักถือเอาจริงๆเห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสพระธรรมแล้วไม่เป็นเรื่องหยาบเกินไปโซ่ของเขาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นพูดง่ายๆก็หมายความไม่ยอมนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ สังโยชนยข้อที่สามศิลปะปราม,มาตไม่มีการรักษาศีลอย่างจริงจังหรือไม่รักษาเลยขึ้นชื่อว่าศีลไม่ยอมรับรับถือเห็นว่าเป็นจริยาที่ถ่วงสังคมถ้าบุคคลมีศีลสียหมดชาติจะไม่เจริญมนุษย์จะเกินไปและบางท่านก็สมาทานศีลถือศีลเข้าวัด นุ่งขาวห่มขาวบ้างนุ่งเหลืองห่มเหลืองบ้างนุ่งปกติบ้างบางทีก็เข้าเขตปฏิบัติเป็นคนละเจ็ดวันสิบห้าวันเป็นการปฏิบัติพิเศษไต่ว่าเฉพาะในเจ็ดวันสิบห้าวันนะั้นอาจจะปฏิบัติจริงจังในศีลก็ได้แต่พอหมดมาแล้วก็เลยลืมศีลไม่สนใจเรื่องศีลบางครั้งก็ยอมรับนับถือปฏิบัติศีลบางวัน แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทํากันไม่สนใจในิินจริงๆอย่างนี้เรียกศีลศิลปะปรามาสทั้งสามรายการนี้ต้องตัดวิธีตัดทางยังไงก็ใช้สัมมาทิฏฐิคือปัญญาได้แค่ความเห็นชอบเข้ามาพิจารณาตามความจริงแต่ความจริงเรื่องของความตายนี้ไม่ต้องพิจารณาด้วยปัญญาก็ได้ ใช้สัญญาคือความจำเจนว่าคนก็ดีสัตส์ก,ก็ดีที่เกิดก่อนเราบ้างเกิดที่หลังเราบ้างต่างคนก็ต่างตายหมดคำว่าหมดหมายความคนที่เกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้นเว้นไว้จะว่าใครตายก่อนตายหลังเขาเท่าน,นั้นสตส์ก,ก็เหมือนกันบางท่านเกิดก่อนเราท่านตาย บางท่านเกิดรุ่นราวคราเดียวกันท่านก็ตายไปก่อนเราบางท่านเกิดที่หลังบางท่านเกิดตวัยเด็กก็ตายบางท่านตายทันก่อนออกคลอดจากคันมันดาบางท่านก็คลอดจากคันมันดาประเดี๋ยวหนึ่งตายบ้างสองสามวันตายบ้างเดือนสองเดือนตายบ้างขึ้นชื่อว่าเกิดแล้วตายเราเห็นเป็นปกติ แต่การที่ไม่คิดถึงความตายนี่เป็นเรื่องของคนที่ตกอยู่ในความประมาทไม่ยอมรับความจริงเราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาจิตของเราเพราะจิตของเรามันดีและมันเลวของจริงถ้าเราไม่ยอมรับเรายอมรับของไม่จริงว่าเป็นของจริงของไม่ดีเรายอมรับว่าเป็นของดีเราก็จะไม่พบของจริงไม่พบของดีกัน เป็นอนันว่าความตายเห็นก็ตายจงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายแล้วก็เตรียมตัวไว้ว่าการตายนะพระเจ้าทรงตรัส <c oughs> ว่าตายแล้วมีสภาพไม่ศูนย์ถ้าเวลาก่อนจะตายจิตประกอบไปด้วยกุศลเพื่อจิตเป็นบุญเป็นกุศลนึกถึงความดีที่เป็นบุญอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ตายในขณะที่จิตดีแบบนั้น ท่านบอกว่าตายแล้วไปโสู่สโุรติคือโลกสวรรค์เป็นต้นแต่เวลาก่อนจะตายจิตใจเศร้าหมองคิดถึงอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งตายแล้วก็ลงอบายภูมิไปมีนรกเป็นต้นจะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้ไม่ต้องการจะลงนรกอีก ก็ใช้ปัญญาพิจรารณาความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพราะพุทธเจ้าดียังไงเวลานี้เรากําลังศึกษาสัญญาสามแล้วก็พิจรารณาความดีพระเจ้าในขอบเขตของสัญญาสามว่าที่พระพุทธเจ้าทรงจัดให้ทุกคนปฏิบัติในสินห้าและกำหนดสิบมันดีหรือมันชั่วขอพูดลัดไปก่อน เขาพูดมามากแล้วต้องถือว่าคนที่ปฏิบัติในสินห้าก็ดีในกำหนดสิบก็ดีผลที่รับคือเป็นความดีพอสิงก็ดีกำหนดสิบก็ดีถ้าสอมริการถ้ารวมกันเข้าจะเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ไปที่ไหนใครก็รักหนึ่งเราไม่มีจิตใจโหดร้ายไม่คิดจะฆ่าเขาไม่คิดจะเป็นศัตรูของใคร มีความเมตตาปราณียิ้มแย้มแจ่มใสให้ใครก็ชอบในการดีสองเรามีความเมตตาปรานียิ้มแย้มสัสัใสยังไม่พอมีสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรมไม่เยอะแยงทรัพย์สมบัติของใครไปที่ไหนมันก็มีแต่คนไว้วางใจมีแต่คนรักมีแต่คนชอบในข้อดีสาม จิตใจมีความเมตตาความรักกรุณาความสงสารยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติใครเจอหน้ากระพบแต่ความยิ้มหน้าบึ้งขึงจอไม่มีแล้วก็มีสัยินดีเฉพาะร่วมรักเฉพาะสามีและพัญยาเขาตนเท่านั้นไม่ไปยุ่งกับพัญยาและสามีเขาบคคลอื่นคนประเภทนี้ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบ ต่อมาด้านวาจา <c oughs> ทุกคนต้องการวาจารจริงทุกคนอยากจะฟังวาจาไพเราะทุกคนอยากจะฟังวาจาที่ประกอบด้วยความเป็นมิตรไม่คิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันทุกคนต้องการวาจาเป็นหลักฐานให้เป็นประโยชน์เราก็ใช้วาจารจริงพูดตามความเป็นจริงตัดความมดเท็ดออกแล้วก็ตัดวาจาหยาบออก ให้วาจาที่ผ่องอ่อนหวานเป็นที่ชอบใจของคนตรโมโ่คนตรก่มกลุ่มนี้ชอบใจแบบนี้เราพูดแบบนั้นกลุ่มนั้นเขาชอบใจอย่างนี้เราพูดแบบนี้พูดตามที่เขาชอบใจแล้วก็มายุโยงส่งเสริมให้ใครแตกเล่ากันมีแต่สัเสรเริญในการพูดวาจาออกไปก็ต้องเพ่งประโยชน์วาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราไม่ทํา อย่างนี้ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบขอยืนยันว่าคนประเภทนี้น่าก็ยิ้มพูดก็ดีคนประเภทนี้ไปไหนไม่อดตายมีเ,ยเพื่อนที่รักคนเกลียดหายยากคนที่จะเกลียดก็มีพวกหนึ่งคือพวกคนเลวที่มีความดีไม่เท่าไม่ถึงก็มีความอิจฉาทิสยานี่พอกเป็นของธรรมดา ต่อไปข้อที่ห้าของศีลท่านบอกแนะนำให้เว้นจากการดื่มสุราและมรไรนี่ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าการดื่มสุราและมรไรมาเสียสตังเปล่าถ้าสตังเหล่านั้นมาทำกับเขาซื้อกับข้าวจะมีประโยชน์กว่าแลวก็ทำลายศักดิ์ศรีทำลายสุขภาพเมาไปแล้วก็ไม่ใช่คนดีมีเจิยาคล้ายคนบ้า ยังไม่เมาเมีกนิ่มนวลทุกอย่างพูดจากระพริเาะจริยามันได้ก็ประะัริยามันยายกากงดงามพอเมาเข้าไปแล้วกลับอาการใหม่เหมือนคนบ้าอย่างนี้ใครก็ไม่ชอบถ้าเราไม่เดื่มสุรามีไรสติสัมปชัญญะสมบูรณ์มีความไม่ประมาทมีเมตตามีกรุณาและมีสันโดษมีการยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาอะไรก็มีหลักมีฐาน มีความมั่นคงในคำพูดอย่างนี้เป็นต้นใครก็ชอบไปที่ไหนใครก็รักต่อไปกำลังใจพวกเราไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติเขาบุนคคลอื่นใดยินดีเฉพาะที่เราขอที่จะหารได้โดยชอบทำกำลังใจดีอย่างนี้ใครก็ชอบเขาอาจจะไม่เห็นคำอารมณ์ของใจแต่เห็นจริยาภายนอก ไปแล้วเรื่องทรัพย์สินของชาวบ้านเราก็สนใจว่ามีอะไรดีบ้างแต่ไม่สนใจในการรักกันขโมยการยื้อแยงคือจริยาที่สแสดงออกมาบรรดาเทพุทธบริษัทคนที่อยากได้ด้วยความสุจริตกับคนที่อยากได้โดยอาการพุทธิตทธิอาการสแสดงออกทางกายไม่เหมือนกันอย่างนี้คนในโลกทุกคนเป็นคนจะหลายเขาทราบว่าเราดีถ้าเราเลว ดนการต่อไปเว้นจากการความโกรธความเพยาบา่ข้อนี้สําคัญมากก็เพราะอาศัยมีเมตตาความรักกรุณาม,มีความสงสารอันนี้ถ้าเว้นได้หน้ายิ้มตลอดกาล้ายาการก็ว่ายิ้มตลอด24ชั่วโมงก็ได้ถ้ายาิโยมพุทธบริษัทที่รับฟังจะแต่โกนถามมาว่า24ชั่วโมงยิ้มไม่ได้แน่เพราะว่าเวลาหลับมันดี ก็ถองถือว่าเวลาหลับใจก็ยังยิ้มเพราะจิตเป็นสุขคิดแต่ความเป็นมิตรคิดแต่รักกัสงสารคนอื่นอยู่เสมอจิตใจก็ชุ่มชื่นเยือกเย็ยนคนที่มีกำลังใจไม่หดร้ายเวลาจะพูดก็พูดดีเวลาจะทำก็ทำดีว่าการพูดก็ดีการทำก็ดมีมีอยู่ที่จิตใจเป็นสำคัญ จิตใจสั่งอามาดีกายก็ทําดีปากก็พูดดีตาก็มองดีถ้าจิตใจสั่งเร็วกายก็ทําเร็ววาจาก,ก็ะพูดเร็วตาก็มองด้านความเร็วความดุร้ายใครเขาก็รู้ถึงแม้ว่าจะคิดในใจจอยเข้าใจว่าคนอื่นไม่รู้เพราเขาก็แสดงเป็นเหมือนกันอารมณ์อย่างนี้เขามีเหมือนกันแล้วก็ข้อสุดสท้ายสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบคือตัวปัญญา สมาธิก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเป็นของดีเรานำพุทธปฏิบัติถ้าทุกคนทำได้ทุกคนจะมีแต่ความสุขข้อนี้เป็นข้อไปสูจน์ความดีของพระพุทธเจ้าเพราะเป็นพระธรรมคำสอนคําสั่งสอนของพระองค์และก็เป็นเครื่องเปสูเผยความดีของพระอริยสงฆ์ว่าในเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วพระอริยสงฆ์นำมาแจกมาบอกพวกเราที่ทราบ สำหรับว่าทํานั้นได้เกิดสิ่งกมความเราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมนับถือพระอริยสงฆ์แล้วก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ถ้าทําได้แค่นี้บรรดาแต่พุทธบริษัทเราสามารถจะหลีกนรกได้เป็นตอนๆคือชาตินี้เมีารมณ์อย่างนี้เป็นปกติชาตินี้ลงนรกไม่ได้แต่ชาติหน้าถ้าเกิดมาใหม่นี้มันไม่แน่ เราอาจจะลืมอารมณ์นี้ก็ได้ไปคิดความเรลวเข้ากับลงนรกได้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ลงนรกทุกชาติต่อไปก็ทรงสินห้ากับกำหนดสิบให้ครบถ้วนบริบูรณ์มันเป็นขอไม่ยากถ้าเป็นคนรักดีการปฏิบัติอย่างน,นี้บรรดาเทนพุทธวิสัตพระพุทธเจ้ายืนยันว่าทุกคนถ้าปฏิบัติได้แล้วขึ้นเชื่ออบายภูมิทั้งสี่ประการ คือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเ,เป็นอสุรกายเป็นสัติฉันจะไม่มีสำหรับเราเด็ดขาดตลอดไปเลยไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจะเกิดอีกกี่ชาติถ้าจะเกิดได้อีกกี่ชาติก็หมายความว่าทุกชาติจะไม่มีการลงอบายภิทั้งสี่หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้คือคิดถึงความตายก็ดี คิดได้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และมีสินห้าบริสุทธิ์โดยเฉพาะไม่มีกรมมกรมบทสิบอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงจัดเป็นขั้นเป็นตอนถ้ามีกําลังใจเข้มข้นน้อยคือมีอารมณ์ยังหยาบเรียกว่ามีบารมียังอ่อนอยู่รักษาได้ถึงแม้ว่ากําลังใจยังอ่อนก็รักษาได้ อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมคูงสรดว่าจะต้องเกิดและตายสลับกันระหว่างเทวดากับพรหมหรือว่ามนุษย์เ่อเกิดเป็นมนุษย์หน so like. ึ่งชาติตายจาชาติที่ไปเป็นเป็นทวีเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติลงมาเป็นมนุษย์อีกหนึ่งชาติไปเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติรวมแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์เจ็ดชาติเทวดาหรือพรหมเจ็ดชาติชาติสุดท้ายที่เจตคือมนุษย์ ชาตินั้นจะเป็นพระหรหันปณนิพันธ์ถ้ามีกำลังบารม,มีคือกำลังใจเข้มข้นไปกลางอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติสลับกเทวดาทุกผมตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ชาติที่สามจะเป็นพระหรหันปานิพันธ์ถ้ามีกำลังใจเข้มข้น จะเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวแล้วก็เป็นพะอรันแต่ถ้าท่านพูดใดปฏิบัติชิ้นห้าได้ด้วยกระหมดสิบได้ครบถ้วนบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงถ้าการบรรเทาความโลภความโกรธความหลงอาตมาพิจารณาธรรมะดูแล้วหาอย่างไหนก็แน่นอนไม่ได้เอาแน่นอนได้ดีกร่กระหมสิบคือข้อ ก็ว่ามโนกรรมข้อท้ายสามข้อที่ว่าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครไม่คิดประทุษร้ายใครมีความเห็นโถข้อนี้แหละเป็นการบรรเทาความโลภความโกรธความหลงอย่างนี้สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสว่าถ้าตายจากความเป็นคนไปเป็นเทวดาหรือผมลงมาชาติเดียวก็เป็นพระารานทันที เถาว่ากันแตบตามแบบนี้ว่ากันตามแบบของของของตำราได้ว่าแต่พูดกันตามเนื้อแท้จริงๆบรรดาแต่พุทธบร,ริษัททั้งหลายโดยทุนนากับนี้ไม่ใช่มีพระพุทธเจ้าสี่องค์กับนี้มีพระพุทธเจ้าจริงๆสิบพระองค์มวดที่แรกห้าองค์มีพระสีอาิิยเม่ไตร,รองสุดท้าย ก็เริ่มต้นใหม่มีพระรามอีกองต้นแล้วต่อไปอีสี่องค์รวมแล้วจริงๆกับนี้มีพระพุทธเจ้าถึงสิบองค์ตามตำราที่อ่านมาจะมากอ่านหนังสือไม่มากนะักตามที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเท่าที่พบไม่เคยพบว่ากลับไหนมีพระพุทธเจ้ามากกว่ากับนี้บางกับก็มีองค์เดียว บ้างสององบ้างสามองบ้างอย่างนี้เป็นต้นถึงห้าองก็ยังไม่พบแต่ว่ากลับนี้มีเทั้งัสิบองคถือว่าเป็นกับพิเศษฉะนั้นคนที่มีความดีตามที่ว่าแล้วทั้งหมดจะเป็นกําลังใจอย่ยางอ่อนอย่างกลางและย่างเข้มขนหรือคนที่มีเทั้สินห้ากระหมดสิบถบกวนก็าตาม ตายจากความเป็นคนไปในช่วงนี้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรมในในระหว่างที่ท่านเป็นเทวดาหรือพรมนี่แหละยังไม่ทันสิ้นอายุของความเป็นทิพย์พระศรีอาริยะเมตไตรก็จะทรงตรัสยังไงไงอายุก,กับหนึ่งก็ครึ่งกับที่ผ่านไปเนี่ยมันน้อยกว่าอายุเทวดาหรือพรมที่ไปเกิดข้างหน้า การสิ้นกับผ่านไปแล้วก็ยังไม่หมดอายุของเราฉะนั้นท่านนั่นหลายจะต้องพบพระพุทธเจ้าอีหกองแต่จะมามีความรู้สึกตามตำราหรือตามที่พบมาว่าคนที่มีความดีแต่กล้ายอย่างนี้เพียงแค่เกิดไปเป็นเทวดาหรือผมพบพระสีอาริยะเมตไกรคือพบพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึง่งทรงตัดประเทศเทศนา ฟังบัรรมเทศนาจบเดียวก็เป็นพระรหันต์ปนิพานอย่างนี้ได้กําไรมากบรรดาต่พุทธบริษัทถ้าปนิพานกันได้ก็มีความสุขตอนนี้มาว่าเรื่องการปฏิบัติเพราะว่าบรรดาต่พุทธบริษัทมีเวลาปฏิบัติไม่เสมอกันอย่างพระฤานเนีฤชีเวลานี้มีเถ็นหรือเปล่าไม่ทราบ เห็นชีพระเนนเห็นชีเห็นเถระแปลผู้ใหญ่ด้วยชีแปลว่านักบวชอาจมาไปลเองถูกตำราแล้วไม่ถูกก็ไม่ทราบพ,พระกับเนนนี้เรารู้จักกันแน่นอนท่านพวกนี้มีเวลามากถ้าจะปฏิบัติตามสูตรก็เป็นของไม่หนักนักเ,เวลามีมากพอสมควร กำลังใจแค่จะตัดสัญยชน์สามกันจริงๆด้านของอะไรละ่ะลืมแล้วอิธิบัติสคือฉันพระมีความพอใจจริงๆพร้อมในการปฏิบัติวิิยะมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำต้องมีอุปสรรค เราก็มีความเพียงเข้าต่อสู้ตัวปรั萨ไม่ท้อถอยตายเป็นตายจิตตะสนใจจดจ่อในความดีนั้นที่เราเพิงปฏิบัติมีมังสาใรรยใช้ปัญญาประกอบพิจารณาว่าเราทำมันถูกก็ไม่ถูกถ้าไม่ถูกก็กลับทำใหม่ใช่ถูกให้กำลังใจมีอิทธิบาทสิบรการครบถ้วนบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเอาจริงเอาจังกันมันก็ไม่เกินสามเดือนนี่เย็พูดเฉพาะคารวาสนะแต่พระกับเนนเทนชีอัตมาไม่กำนวณทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านโพนี้มีเวลามากถ้าเอาจริงเอาจังจะไ้เวลาถึงเจ็ดวันนั้นไม่ถึงก็ไม่ทราบเพราะว่าท่านอยู่ในเพศนั้นมีศีลไม่ขอบเขตอยู่แล้วก็เลยไม่พยากรณ์กัน สำหรับครวาสก็ดูตามนิองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์สโภาคสัตว่าการจะดัดสายโยสามจริงๆนั้นท่านบอกว่าคนประเภทนี้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยมีสินบริสุทธิ์คือสําคัญที่สินสินก็ดีกับหมดสิก็ดีเป็นของไม่หนักถ้าเราเอาจริงแล้วเป็นของไม่หนัก น,น,นี้หน้านี้ถ้ะเศษนี้เหลือเวลา5นาทีก็จะขอแนะนวในการปฏิบัติกับบรรดาเทพ,พุทธบริษัทแบบง่ายๆถือว่าเป็นการปฏิบัติแบบชาวบ้านที่มีงานหนักข้อที่หนึ่งสกายทิฏฐิให้มีตัดสกายาทิฏฐิให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้อตาย เราก็มองดูคนและสัตว์จ่เขาตายให้เราเห็นอันนี้ไม่ยากไปตอนใช้ปัญญามากแต่ว่าเมื่อคิดถึงความตายและจงอย่าท้อถอยทำม,มืออ่อนเท้าอ่อนอันนี้ไม่ถูกทำกิจการงานไม่ไหวเพ่าเกรงความตายจะเข้ามาถึงอันนี้ไม่ถูกต้องการประกอบอาชีพทั้งหมดบรรดาจรรมพุทธบริษัทต,ต้องทำให้ครบถ้วนทุกอย่าง เราไม่แน่ว่าจะตายวันนี้หรือสักร้อยปีจะตายในเมื่อมันยังไม่ตายการประกอบอาชีพทุกอย่างมีความสุจริตไม่คดไม่โกงเขาไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเราทําให้มันมากรวบรวมทรัพย์สินไว้ให้มากตามกํากลังที่พึงทาได้เผื่อว่ายังไม่ตายจะได้มีกิจใช้รือป่วยไข้ไม่สบายความตายยังไม่ถึงก็ต้องรักษา เมื่อความตายจะพึ้งเข้ามาแต่มันยังไม่ตายแล้วก็ต้องรักษาเพื่อเป็นการระงับทุกขเวทนาทางร่างกายและจิตใจรวมความมาการปฏิบัติประกอบอาชีพที่ต้องทำดูอย่างในสมัยพระพุทธเจ้ามหาเศรษฐีทั้งหลายมีนานวิสาขาเป็นตน้นท่านรวยแสนรวยแต่กูนี้นับเงินไม่ได้นับเป็นโกดนับไม่ได้ แต่คืนนับเป็นโกรธนับไปสามสิบสี่สิบปียังไม่ครบยังไม่รู้กี่โกรธมันยังไม่หมดก็ต้องนับกันไปเล่มเล่มเกวียนเล่มเกวียนเขายังไม่คำนวณเลยว่ากี่ร้อยกี่พันกี่แสนเล่มเกวียนรวมความว่าท่านรวยขนาดนี้ท่านยังทำมาหากินต่อไม่เท่วางมือวางเท้าัฉะนั้นการประกอบอาชีพบรรดาบริษัทต้องทา ถ้าถามแล้วทำแล้วจะมีเวลาที่ไหนมันนึกถึงความตายก็การนึกถึงความตายที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปแย่งเวลาการงานเลยพอตื่นขึ้นเช้าก็มาก็คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตมันต้องตายแล้วอาจจะตายวันนี้ก็ได้อาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ตายเมื่อไรก็ช่างเราจะประกอบเฉพาะความดีการประกอบอาชีพจะไม่มีการเบียดเบียนใครทั้งหมด จะหากินโดยการสุจริตรมเท่านี้ก็ใช้ได้หลังจากนั้นก็ตัง้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็เราก็นับถือกันอยู่แล้วตอนนี้ถ้าให้ทำกรรมฐา,านเป็นพุทธานุสติกรรมฐานคำว่าพุทธานุสติกรรมฐา,านให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ดูอย่างมัไดุณลีเทพบุตร ท่านไม่เคยนับถือพระพุทธเจ้าแต่นึกถึงนิดเดียวตายแล้วไปสวรรค์เป็นเทวดาสุปปทิตะเทพบุตรเป็นมนุษย์เลวมากทำบาปทุกประการแต่พอจะ,ะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระชิตามาน,นิดเดียวไปเป็นสวรรค์ที่เป็นเทวดาไปสวรรค์ชั้นดาวไปถึงพระเทวโลกทั้งสองท่านนี่พระพุทธเจ้าฟังเทศจบเดียวเป็นพระโสะดาบาันเหมือนกัน อาล,ละบรดาแทนพุทธบรมิตัตวทุกท่านเวลามาหมดเสแลนหน้นานี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลยผลงมีแด่บรรดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี